มีหยังเลย
ของฝากพี่น้อง
โอ้ยฝนสิตกสิลงกับ มาแต่ยามฝนสิตกนะเจ้านี่
แม่นอยู่ ฝ่าฝน
ไม่ยังเลยนี่
อันนี้เอาของฝาก
ของฝากบ่
แม่น
ป๊า
ของฝากค่ะของฝาก
ดขอบคุณค่ะ อิหยังนอนี่บัดนี้
จังว่าเบิ่งเอามีแต่ของ
ป๊าด
สวยๆงามๆค่ะ
ของสวยๆงามๆ
เออของสวยๆงามๆ
ป๊าดเบิ่งนะพี่น้อง คุณนายบลูเบอร์รี่
เอาสีใดเลือกเบิ่งเอา
เราเห็นข่อยบ่งามแล้วหลุดเอาลิปสติกมาฝาก
อืมย่านเจ้าบ่งามลืนลืนข่อย <laughs> พี่น้อง
<laughs> บ่แม่นย่านย่านข่อยบ่งามนำเจ้าซั่นดอก
เออย่านข่อยบ่งามย่านเจ้าบ่งามนำข่อยเพราะว่า
ย่าน เฮ้ ออกออกให้เบิ่งหน่อยค่ะออก
สีปากเจ้ามันบ่ สีปากเจ้ามันบ่ขึ้นโพดก็เลยเอามาให้เจ้าเลือกแม่นเจ้าต้องสีเจ้า
ติ แม่นอีหลีเนาะ เวลาถ่ายคลิปสีปากเขาบ่ขึ้นคือเจ้าป๊า
แม่น แม่นเอาเบิ่งเอา
ด ขอบคุณค่ะ
เลือกเบิ่งเอาชอบสีอะไรก็เลือกดูนะคะ
ป๊าดเบิ่งหน่อยค่ะพี่น้อง
อืม
Dior
อืม
เสี่ยวก็คือเสี่ยวค่ะ
งามให้กัน
นางย้านเสี่ยวนางบ่งามแล้วก็
อืม
เอาลิปสติก ปากบ่แดงแล้วก็เอาลิปสติกมาฝาก
นั่นก็
ป๊าดอันนี้อิหยังเนาะกากเพชรตัวนี้แหม
อยากงาม กากเพชร เอาอันนี้
เหลื่อมยาบๆอยู่
มาจ้า
ลองสีนี้ก่อนบ่นี่
ลองสิ
เปิดให้หน่อยค่ะ
สีนี้ก็สวยอยู่นี่
ป๊าดงามแล้วบัดนี้พี่น้อง
งามอยู่พี่น้องเอ้ยบัดนี้
เนาะ ปากแดงแล้วแต่ก็บ่สู้คุณนายแล้วเนาะ <laughs> เนาะ
เอาละ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เอาอั่นความสวยมาปั่นเนาะ
จ้า ความสวยความงามมาปั่นกัน
เออ ข้อยก็อยากปั่นเจ้าอยู่เดะ
ปั่นยังล่ะ
หน้าใหญ่นี่แหล้ว <laughs> เจ้าเอาบ่
หน้าใหญ่ก็บ่ หน้าใหญ่ก็บ่เอานะพี่น้องเนาะบ่ข่อยบ่เอาอันนี้
เจ้าเอานำข่อยบ่
อย่างอื่นเอาอันนี้บ่เอานะพี่น้องเนาะ
ข่อยอยากปั่นเจ้าอยู่เดะ
เอาหมวกจะออกด้วยเด้อผู้
Il y a trop de,
ป๊าดลมโอ้คน
เวอร์อยู่
s'il y a trop d'air, tu le dis, hein.
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ผมมันเสียทรงแล้วเนาะถอดหมวกมันก็เสียทรงตั่ว <laughs> หัวเปียกแล้วแหม
หัวเปียกพอดี หัวเปียกมา
สิไปไสคะคุณนายมื้อนี้
นี่นะ
ขึ้นเขาแม่นบ่
มื้อนี้เราสิขึ้นเขาเนาะค่ะเนาะพี่น้อง
เออ
ชมเขาชมบรรยากาศ
บรรยากาศบน
ชมวิวชม
ขึ้นเขาชมอั่นเทือกเขาเอลค่ะ
แม่น
คุณนาย สวัสดีไทพี่น้องเราก่อน
สวัสดีค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนวันนี้มาตลาดเนาะค่ะตลาดมือสองเนาะ ตลาดขายของเก่าตลาดมือสองเนาะค่ะเนาะ พาพี่น้องมาชมตลาดกันเนาะค่ะเนาะ
ปะปะเราไปย่างร้านผู้บ่าวเจ้า
มีอยู่บ่ผู้บ่าวมากัน
เอ้า นั่นเด้ผู้บ่าวเก่าเจ้าแหม
เอาบ่เออก็บ่เห็นโดดคือกันนี่แหละเนาะไปซะเนาะไปชม
ไปกัน
แม่น ไปเซฮัลโหลเพิ่นว่า
นี่แหมถามหาเจ้าอยู่แหมว่าหั้นแหมเออ
บ่แม่นบ่
บ่ท่าได้อั่น
ไปเอาไปเอาไปชมตลาดกันพี่น้องเนาะพาพี่น้องไปชมตลาดกันค่ะ
เจ้าสิบ่ได้ตุ้มหู ตุ้มหูจักคู่อยู่บ่
บ่
เออ
ดีเด้ข้อยก็ใส่มาอีเด้ตลาดชุดเก่าชุดก่อนน่ะแหม
เอา เออ
นี่เด้
นี่เด้ของลาวแม่นบ่
บ่อันที่เราไป
ของไผ อ๋อบ่แม่นบ่แม่น
บ่แม่นคนละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าไปเอาเลือกเอาร้านนั้น
คนละคู่
เจ้าไปเลือกเอาร้านนี้
บ่แม่นอันนี้บ่แม่นไปไปไปชมตลาดกันพี่น้องเนาะ
นี่ร้านผู้บ่าวเจ้า
Ouais, mais c'est des grandes tailles.
โอ้
อันนี้ค่ะอันนี้จะว่าอะไรงาม
Non, mais c'est pour elle, hein.
Non, mais c'est du X X L. Tu, tu, ta femme, tu mets pas une tu mets du X.
X L
Non, où, où, X X L,
Oh non, moi c'est M, taille M.
Ça, c'est du X X L.
ça c'est pas.
เดี๋ยวเพิ่น
อะ
Ah, cela, non, mais moi je pas.
อันนี้ก็อันนี้ จะ
Ah, le
Elle, c'est le, le
จะว่าอะไรงาม
t-shirt.
ballon, hein, elle.
อื
<laughs> Ouais,
มก็งามส่วนล่ะค่ะอ่อนย่อยๆ
la télévision, moi, elle me dit, tu vas, tu, tu vas faire un tour parce que moi, je dois regarder le
ไหม คุณแม่ย่อยๆ แดงๆงามๆเด้ นี่แม่นี่แม่
Regarde les matchs.
match. Hein.
ตัวนั้นบ่ตัวอันนั้น
Je dois regarder le match.
ตัวมีกระต้องกระเต้ง ให้
Qu'est-ce qu'elle a? Regarde ta femme, regarde, elle me filme tous mes trucs.
Hmm.
อืม
อันนี้
เออ
Oui, oui, non, mais c'est c'est interdit, hein, de faire ça.
เออนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ
Il veut pas.
กูก็ว่านี่แหละงามขาย ของ
cinq euros.
มิเชนก็บ่สนใจทางอื่นแล้วสนใจแต่อันเพื่อนข่อย
เออโอ้ก่อยดังรถ
Il veut pas, hein.
ไปสิเอานี่บอกแล้วข่อยเนี่ย
เอาติล่ะ
เอาออกจังไหนเอาออกเลยบ่
เอาดึงดึงปุ๊ดเลยแห ละ
Il faut le faire travailler un peu, Michel, hein, parce que
อะ
euh, bientôt,
Je cherche une femme, il me faut des sous pour le mariage.
bientôt, bientôt, il vient dans la famille.
ก็
Hein.
S'il vous plaît. <laughs> C'est comme pour la vie.
Ah, c'est, c'est,
Ah.
c'est compliqué parce qu'il y a,
อ่า
Ah, d'accord.
อ้าวอุ้ย
Fatigué.
il y a beaucoup de voleurs.
Bientôt, il va faire, il va faire partie de la famille.
คัน น็อตไว้บ่ข้างหลัง
Hein.
พี่นั่นแหละ
โอ
นี่สิบ้อยคอยดึงพูด
ย ผูกไว้เนาะ
Merci.
Cadeau.
ฮะ cadeau
Oui.
โอ้ c'est pas possible
เมีย
Tu vois un peu comme il est gentil?
เบิ่งสิ
อืม คันเพิ่นเห็นคนงามเพิ่นให้ cadeau พี่น้อง เออ ให้ฟรีคุณนายมักสิได้ฟรีตลอด
Ouais, mais ouais.
จะอยู่อีสาข่อย
Les, les cadeaux, ça se paye
ได้
โอ้ข้อยอิจฉา
un peu, hein, parce qu'il y en a
เพื่อนข้อยเด้
สวยไหมคะสวยไหมคะ
marre maintenant.
เอามาเอามาเอา มาเอามา
Tout à, tout à l'heure, tout à l'heure, je lui ai dit,
พี่น้องมาส้มมันกันนะ
งามงามพี่น้องเอ้ยนี่ดิ
เบิ่งแหน่
elle me dit merci.
เออ
Moi,
ผู้บ่าวให้อั่นผู้บ่าวเพิ่นให้ฟรีค่ะเบิ่ง
ผู้บ่าวให้
แหน่
Elle dit, à manger ou quoi?
On repart par là et on va.
ว้าว
ไปไปไปร้านอื่น
Alors, je lui ai expliqué un peu.
บัดนี้ได้ฟรีของฟรี แล้ว
Si je lui à
ไปไป ร้าน
Je vais
manger, je me
อื่น
pas dire,
débrouille.
je vais pas dire à ta femme ce soir, il faut, il faut payer le, le cadeau.
Merci beaucoup อ่ะ นี่
T'as vu comme il parle?
Si merci c'est gentil.
Merci beaucoup.
Ouais.
Non, mais à moi que je suis allé chercher.
สวัสดีก็เป็น
ขอบคุณ โอ้ il est beau hein celui-là ฮะร้านนี้บ่แพงเนาะ
นาฬิกาเท่าไรเพิ่น
ใช่
นาฬิกาจักบาท
อันนี้บ่
สองบาทเนี่ย
สองยูโร
เอ้ามันนั่นอยู่บ่มันเดินอยู่บ่
บ่เดินดอก
เออมันบ่มีทาน
อ๋อมันบ่มีถ่าน
สอง
งามเด้เนาะ
สองบาทหรือยี่สิบสองบาทไหมเนาะ
บ่ประธานกำลังเปิดงานคุณนายนี่เด็กเจ้าของกินหอมพอแล้ว
อ๋อเปิด
นี่แม่ข้างหน้าเจ้านี่แม่
เดี๋ยวเขาจะขวด
หัวอันอิหยังก่อน หัวในบักอันในบักทั่วบ่โคตรค่ะ
ก็บอกสบู่อะ สบู่ค่อยว่าเป็นไอติมได้บักถั่วดำ
เนาะ
ค่อยว่าไอติมได้บักถั่วดำบงสู
มองชื่อว่า สบู่ไอติมมันถั่วดำ
สบู่นะ
ตำบักหุ่งได้บ่เนาะครกนี่
จำได้
มันบ่แม่นนะ
บ่เมียนก็จะเอามาโซ่
มันบ่ครกตำบักหุ่ง
ก็จะเฮ็ดของหลาย
เอามาขายคักๆนี่ล่ะ
โซ่ของอันนี้อันนี้ก็ไม้ใจคน
อย่าเออ งามเนาะ
เออ เป็นหลอดไฟใส่หลอดไฟได้บ่
คุณนาย ข่อยกับเจ้านี่วนเวียนอยู่กับครกตำบักหุ่งนี่เนาะ
เจ้าเนี้ยเนี่ยมาเจ้านอนนี่เด้
ข่อยมักนะ
เนี่ยน่ารักดี
มึงแน่
ว่าอันนี้ให้งามตัวนี้เด้
เออ เนาะ
คนมีดากเป็นอย่างดี
น่ารัก
อันนี้บ่เฮ็ดได้บ่
ไปไป อันนี้แม่นหยังน้อนี่ อันนี้แนวใส่อิหยัง
บ่แม่นแน่ใส่พริกไทยติ
บ่นะอันใหญ่ๆนี่แหมแนวใส่ข้าวนี่นี่
กระบ่มซะบ่
เออ
ทะเบียนบ้านเฮาใส่ค่ะ ว่าไป
คุณนาย มาเบิ่งเห็ดกระด้าง เห็ดค่ะพี่น้องโอ้เห็ดคือคักเนาะ ไม้ค่ะไม้ ไม่หยังเลยนี่โอ้กระถางดอกไม้เขาเจ้าเฮ็ดจากไม้เนาะ
ทางดอกไม้แบบ แบบแบบไม้เนาะ
เออเอาไม้เฮ็ดเลย
แบบไม้เฮ็ดอันนี้ก็งาม
งามเนาะ
เนี่ยแบบหอยเนาะ
โอ้นี่ก็งามเลย
นี่ดิ เจ้าบ่ซื้อไปจักอันนะไปเฮือนเจ้า
ฮะ บ่มันหนัก
มันหนักคน มันหนักคนว่า
นี่เด้
นี่เด้โอ้อันนี้ก็น่ารักนะ เทียนกันนะ
เทียนตัวเนาะโอ้น่ารักดี
นะเทียน อืมน่ารักเนาะ
เออ
สามสิบห้า
นี่เด้นี่เด้เขาเจ้าเฮ็ด
เออนี่เด้ที่ว่าเสียงดังๆที่เฮาหมู่เฮาว่า
อ๋อๆๆอ๋อๆให้อ้ายเลาเฮ็ดให้เบิ่ง <laughs> อ๋อ คุณนายอย่าไปใกล้เดี๋ยวมันเข้าตาเจ้าเด้
แม่นมาผีมาผีไปไปไป
ไป
Ouais, c'est mignon.
มาทางนี้ก็ตาเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง
ตาเก็บเพียทางนี้ก็ได้หลายงามๆเนาะ
อืม จั่งใด๋สิเก็บเต็มง่ายคุณนายเบิ่งแหน่ ใหญ่เนาะ
ใหญ่เก็บอยู่เบิดมือพุ่นละ
เบิดมื้อก็บ่เต็มเด้อค่ะ
เฮ็ดมันดอกน้อยคันเฮ็ดดอกใหญ่คักอยู่เด้
ฮะเออ โอ้ยงามเนาะ
งามเนาะ ใส่น้อยใส่ใหญ่มีเบิดเนาะ
อืม
แล้วแต่มักแต่ชอบนี่
ราคางามบ่เนาะ
นี่ดีมีค่ะนี่ มีราคา
ราคาก็พองามๆนี่ล่ะค่ะยี่สิบสองยูโร
Je sais pas où aller. เบิ่งตัวนี้หน่อยเบิ่ง
ผัวกับเมียบ่นี่คุณนาย
จะรู้ได้จังได
อ้าวข้อยเดา <laughs> ข้อยก็เห็นเป็นคู่เนาะ
ที่เดาถูกแท้
<laughs> ข้อยก็เห็นมันอยู่เป็นคู่ข้อยก็สิว่าผัวกับเมียตั่ว ป๊าดนี่เด้ผู้ชายอั่นมีเขาผู้หญิงบ่มีเขาแหมสิบ่แม่นอยู่ติ
เด็กน้อยมัน
เนาะตัวใหญ่คักเนาะ
เออตัวแม่
เบิ่งแหน่พี่น้อง
ตัวแม่
งัวเขาเจ้าคือมาตัวใหญ่คักใหญ่แน่
งัวคำใหญ่
เนาะ งัวก็ใหญ่คัก
คล้ายๆคือบ้าน
คนก็ใหญ่เนาะ โอ้มีแต่ผู้หล่อๆ อยากได้จักเก้าเด้เนาะ
<laughs> ไปผลิตเอา
ผลิตแล้วบ่ประสบความสำเร็จ
เห็นบ่พี่มาเบิ่งไก่หน่อยก็ได้
อยากได้จักทีมฟุตบอลหนึ่งนี่นะ
เอาไปครบทีมเลยบ่
เออครบทีมตั่วเนาะ
ไก่หน่อยน่ารักเนาะ
อันนี้แม่นหยังคุณนาย
คือสิแม่นแนวบดไว้บ่ บดน้ำไว้แหมนี่เด้มันอันนั้นแม่นเทลงนี่แล้วก็ค่อยก็สิ
แนวบด สมัยก่อนเนาะเทลงนี่เนาะเอา เอาองุ่นเทลงนี่ค่ะพี่น้อง
แล้วก็สิมีแนวตองแนวกรองอิหยังบ่ประมาณนี้นะเพราะว่านี่เด้มันยังนั่นอยู่เด้นี่เด้
มันเป็น อันนั้นสมัยก่อนค่ะ
เห็นเด้ แล้วนี่เด้มันก็เป็นหนีบๆกันอยู่เด้ล่ะเพิ่นมันก็สิ
เขาว่า คุณนาย
น้ำมันก็สิลง
Ne touchez pas ne pas toucher
<laughs> ก็จับแล้วโอ้ยขอโทษเด้อ บ่ได้บ่ได้อ่าน
<laughs> ห้ามจับ ห้ามบ่ได้ก็จับ
อ้าวบ่ได้เบิ่ง
พุ่นน่ะ ผู้ใดมักซิกแซกเพิ่นว่า เอาจักรอบบ่เจ้า เราขี่เกียนมาพอแห้งแล้วเนาะ <laughs> พาคุณนายเลาขึ้นขึ้นดอยค่ะมาเบิ่งปราสาทเก่า
ประสาทมาส้ม
แม่คุณนายเจ้าย่างนำหน้าแหน่
ไปไปส้มกันพี่น้อง
หมู่เรานี่ชมแต่ของเก่าเนาะ
<laughs> เออ
เพราะว่าหมู่เราอนุรักษ์ของเก่า
อนุรักษ์ตัว
อาทิเช่น
ก็พาพี่น้องมาส้มของเก่าเนาะ
ผัว อาทิเช่นผัวเก่าเก่า
<laughs>
หมู่เราอนุรักษ์ของเก่าแก่
อนุรักษ์ของเก่าเกียค่ะพี่น้อง
แม้แต่หลัวก็หลัวเก่าๆแก่ๆ
แกก็โอเคเด้พี่น้องเนาะเขาก็เลี้ยงอยู่เขาก็เลี้ยงดีอยู่เนาะ
ก็ขลังอยู่เดะเนาะ
<laughs> ครั้งดีตัว
ขลังอยู่เดะค่ะ อุ๊ยคุณนายมามุมนี้แหน่ค่ะ
ไหน พวกนี้ติ
นี่ๆๆ
อู้นี่โอเคเนาะ
อืม
สูงขนาดเนาะเดี๋ยวคุณนะ
นี่เด้เหลียวไปเห็นปราสาท
เดี๋ยวไปเห็นปราสาททางนั้นอีก
ปราสาทบ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะพี่น้องอยู่เทิงเขา
หลายหม่องหลายบอนอยู่เนาะ
แม่น
ป้าดคุณน่ะ
เพิ่นเอิ้นว่าปราสาทเก่า
ปราสาทเก่า เนาะไปย่างน้ำมันนี่ไปนี่เนาะย่างตาม
นี่นี่นี่ล่ะนี่ล่ะย่างย่างไปนำมันเด็กน้อยล่ะ
ไปท่านผู้ชมกันพี่น้องไป
ไปเฮาขึ้นปราสาท
ชมปราสาทเก่า
เฮาขึ้นไปข้างบนเนาะ
อ้าวอันนี้มันลงบ่ได้ที่เพิ่น
ฮะ เอ้า
มันบ่แม่นหม้องลง
<laughs> อีนางน้อยสะพานบ่ลงเหรอแม่โอ้ยตาย
เออจังว่า บังคับแต่ลูกให้เจ้า
<laughs>
<laughs> มาที่ไหนได้มันลงบ่ได้มันเป็น
โอ้ยตายพี่น้องเอ้ย
ทำเป็นอันนั้นอยู่ในเพิ่น
เป็นถ้ำเป็นอันนี้มันลงบ่ได้ตัวนี้แม่
แม่นไปไปเฮาก็เกี่ยวขึ้นไปทางใหม่
โอ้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 สะพออีนางน้อยมันบ่ลงเหรอแม่
มองเขาเจ้าไปปูสาดฟังนั่นในหนอนก็มาซองเมืองอยู่แม่
มันต้อง มันต้องถอยกลับไปหม้องมาไปไป
มองเขาขึ้นมาพุ่นแล้ว
โอ้ยตาย
ตามก้อนหินข้างหลังเจ้าปีสองก้อนนี่เด้อ
เออ
อันนึงเล่มเหลี่ยมนี่ก้อนหินไปไป
ไป โอ้ยสะพออีนางน้อยมันบ่ลง <laughs>
ก็ย้อนแหละนะถึงบนโลกมันเป็นประตูอยู่อะ
โอ้ยพอลูกอันรอลูกเขาไปตกสร้างตัวนี้เนาะ
ครับครับ
<laughs>
ตกสั่งตกสั่งตกหิวมีแต่ก้อนหิน
เออ ไปไป ว่าสิพาพี่น้องไปส้มทางลัดไปบ่ได้ค่ะต้องไปทางอ้อม
อืมกลับขึ้นมาหมอเก่าตัว
กลับขึ้นมาหม้องเก่า ไปเฮา
สวยดีเนาะแถวนี้
ดอกไม้ป่าเนาะคุณนาย
ดอกไม้ป่าธรรมศาสตร์เนาะ ดอกไม้ป่าธรรมชาติสร้างสรรค์
เจ้าอยากให้ข้อยร้องเพลงดอกไม้ป่าให้ฟังบ่
ม่วนบ่ล่ะ
<laughs> ข้อยมีเอากับเพลงโบราณข้อยอีกแล้วเนาะ
เอาบ่
ลมลำเพยแผ่วพลิ้ว
โบราณบ่
<laughs> สยิว
โอ้ยข้อยสิหลับอย่าฟ้าวร้อง <laughs> อย่าฟ้าวร้องเถอะข้อยสิหลับก่อน
โอ้ยเนาะ
คลิปสิบ่คลิปสิบ่จบนะพี่น้องเนาะ
สั่งเด้ เนาะ
<laughs> บ่แม่นว่ารังเกียจเด้อยังบ่อยากจะฟังตอนนี้
คุณนาย <laughs> ผู้อยากร้องก็อยากร้องผู้บ่ฟังก็บ่ฟังโอ้ย
ยังยังบ่อยากฟังตอนนี้อากาศมันยังร้อนอยู่
ส่งบ่ย้านกันเสียใจเด้ บ่มันบรรยากาศมันเข้ากับอันนี่แหม
แม่นบ่
เข้ากับเพลงข้อยแหม
บ่
อืมลมลำเพยแผ่วพลิ้วนี่แหม สยิวใบหญ้า โอนเอ็นไปอ่อนมา
เนาะ
เนาะ
ดอกไม้ที่สวยเนาะ
ดอกไม้ป่าค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่
ดอกไม้ป่าก็สีงามงามเนาะ
งามงามค่ะ
สีชมพู
สีชมพูบ่
สีชมพู สวยๆ
สีเหลืองสีชมพู
มันงามดอกไม้ป่า
หอมบ่คุณนายจะดมเบิ่งไป
ว้ายยาง มันไป มันนั่นมันเป็นพ่อกูแกงตัว เท่กูซอยกูใส่บ่ได้
ใส่ตะคุณนายแล้วดมดอกไม้แล้วดังปิงไปแล้วค่ะ มีสองทางให้เดินคุณจะเดินเส้นไหน
ทางเดินนี่
จะเดินเส้นดอกไม้หรือคุณจะเดินเส้น
ไปไปสตูคือกันอันนี้ก็ไปสตูคือกัน มันสิไป
เอา ไปพ้อกันบ่
ก็สิมันก็สิไปเวียนหากันนั่นแหละ
บ่ ไปทางไหนล่ะ
มีลูกศรไปนี่
ไปเราไปทางเทิง
ขึ้นเทิงๆนั่นบ่
อืม
ก็น่าจะสามารถสิไป
ทางบน
เดี๋ยว
Bonjour
Les ruines, c'est là-haut.
Merci.
Ruines.
Merci madame.
เบิ่งทางจะสามารถไปได้บ่นี่ก็สิก็ว่าทางทางนี้สิเรียบกว่าทางนั้นว่า
เออ อืม ทางไหนเรียบ ทางไหนลาบ
ทางนั้นดีหรือว่าจังไดหรือว่าจะสิไปทางไหน
ไปไปทาง เฮาลองไปทางบ่เรียบนี่น่ะ
บ่ทางสวรรค์นี่แม่นบ่
อืม ไปทางสวรรค์สวรรค์บ่ไปง่ายปานใดดอก
โอเค มีอยู่สวรรค์มันต้องวิบากกรรมมันจึงสิได้ขึ้นสวรรค์เนาะพี่น้องแม่นบ่ล่ะอีหลีเด้อันนี้ความจริง
อืม ทาง <laughs> ถูกต้องแล้วค่ะ ทางนรกนี่ไปง่ายเฮาบ่ไปเนาะ
แม่นถ้าต้องไปสวรรค์เนาะมันตั้งวิบากกรรมนี่ก็คือไปสวรรค์
เฮาขึ้นสวรรค์ค่ะ ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
เชิญ go to heaven ค่ะ
พูด
ไป และแล้วสองเราก็มาถึง
มาถึงแล้วค่ะ ถึงถึงซาโต้แล้วค่ะ
เมื่อยบ่ค่ะ เมื่อยบ่ หอบบ่
กระเติบเรื่องอยู่
เอาอย่าวางสั่นแหม
เอา
สบายสบายวางสิแหม
สบายก้อนหินนี่แหละก็สิว่ามันมุนมันลุกคุกคานขึ้นมาก้อนหิน
เว้าจั่งซั้นมันคือคนเฒ่าคนแก่ตั่ว เจ้าต้องว่าสบายสบายเอาไปไสค่ะ
สบาย
นี่เด้ทาง
สบายสบายชิวชิว
นี่แหมทางเข้าปราสาทแหมสิไปไสพู้น
ก็นี่เด็กก็สิว่า
เอารอบตัวนี้ นี่นี่เข้าไปนี่ก่อนตั่ว
เจ้าสิเข้านี่ก่อนแม่นบ่
ค่ะ
โอเคข้อยว่าเจ้าสิพาไปปูนก่อน
อืม
ไปซั่น
เขาขึ้นนี่ตั่ว
อ๋อไปซั่นนะ
เออ เบิ่งแหน่เป็นหยัง
สบายสบายชิวชิวค่ะถึงแล้วนะคะ
ชิวๆเศร้าแฮบๆ
ชิวชิว เราเงียบเงียบคือว่าว่าใส่ดีที่ตาเด้อ
ป๊าดเนาะ หือแม่นหยังนี่อุโมงค์หยังนี่หือ
ยางนี่อุโมงค์แต่นี่
สมบัติบ่นี่ อุโมงค์สมบัติตินี่
มามามาขนสมบัติ
อุโมงค์สมบัติ
มีแต่ทองคำจะบอกด้วยยังว่า
โอ้ย
เรื่องนี้
เป็นตาโลนตุบลงเถอะคุณนาย
เออสังเกตดูแต่ว่าเขาบ่ได้กล้าเข้าไปลึกอยู่นี่
เจ้าอย่าไปเลิกเด้ เกิด
ส้มเลยเด้อเจ้าที่เจ้าทาง
โอ้ยเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยลูกหลานมาแต่อั่น
มาแต่ทางในเมืองมาแต่ทางไกล
ลูกหลานมาแต่ทางไกลขอ เข้ามาชมปราสาทราชวังของท่านแหน่เด้อค่ะเด้อ
ขอ ปราสาท
ป๊าด
ราชวัง
อันนี้เป็นห้องหยังสักอย่างหนึ่งเด้คุณนาย
เนาะห้องโถงห้องอันนี้มอง
เนาะ
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งดูมีฮอดหญ้าโปร่งเนาะ
ป๊า ด ยามหนาวมันก็ชื้นแหมคุณนาย
ซื่นอยู่ก็คือสิเย็นคือสิหนาวคักเนาะ
ยามยามหนาวมันสิ แม่น
อืมเนาะ
หญ้าก็ขึ้น
หญ้าก็ขึ้นคือว่าจะสิบ่เก่าบ่เก่าห้องประชุมบ่บางทีมันเป็นแบบคล้ายๆแบบนั่งก็มีเนาะ
อืม
ตามก้อนหอกก้อนหิน
ทำด้วยหินค่ะพี่น้อง ขนขึ้นมาได้จั่งใด
มีแต่หินล้วนๆนะคะพี่น้องจ๋า
เพิ่นว่าเอามาเอาลาขนพะนะ
อืมพวกล่าเด้อแกพวกล่าเด้อขุน
เนาะ แล้วตัวลาเนาะ
เอ้ยบ่ว่าแหละล่านี่เพื่อที่สามารถเฮ็ดขึ้นมาได้จนขนาดนี้เป็นรูปเป็นร่างขนาดนี้มาจากล่าจักสิตายจักกี่โตบ่รู้เนาะ
ทำงานหนักคัก ป๊าดบักใหญ่ เนาะ
มีเด้อขนาดแต่คนเฮาเนาะแม่นบ่ล่ะ
เอาตายตัวไป
มันเป็น
ที่นี่ที่ไหนคุณนาย ห้องนี้คือห้องหยังนี่
หม้องที่ว่าทะลุออกมาหม้องที่ว่าย่างเข้ามาบ่ได้เพราะว่า
หม้องเขาย่างมาว่าหั้นนะ
แม่น
เหรอ
เพราะว่าถ้าเจ้าขึ้นมาได้แต่ว่าเจ้าสามารถเพิ่นยังได้เพราะมันเป็นหินแบบนี้
ห้วย
เพิ่นน่ะเป็นในถ้ำพร้อม
อิหยังเนาะนี่เนาะหูจงปองอยู่ค่ะ หูจงปอง
ถ้ำ
<laughs> เอาสมบัติเนาะ
เจ้าสิเห็นบ่มันมืดเจ้าสิไปเอาสมบัติติ
ฮะ โอ้ยบ่ไปดอกเนาะย้านงู <laughs>
ระวังเด้อปู๊ดมันมืดก็มืดเนาะบ่เห็นเห็น
เออบ่เห็นหยังเลยเนาะ
อืม
อืม ใหญ่อยู่เดะเนาะ
ใหญ่อะเนาะ
ห้องนี่ก็จักแม่นห้องหยัง
เออ
เบิ่งในหินพี่น้อง
หินล้วนๆเนาะ
อืม เฮ็ดได้สลับซับซ้อนมากๆเลย
แม่นเนาะเพิ่นก็สิอันหินหินแล้วก็สิเป็นอุโมงค์เฮ็ดเป็นอุโมงค์เนาะ
แม่น
เป็นยามเขาระเบิดมามันก็สิอันนี้เนาะหินก็สิคูลงมาตกลงมาเนาะ
บ่แม่นมันเก่าแก่บ่จั่ง
แม่นอยู่บ่
สึกไปตามกาลเวลา
ก็บ่แน่เดะบ่เทื่อสงคราม ช่วงสงครามมันก็สิบ่มีบ่
ก็สิแม่นไปไปเราไป
อืม
ไปอีกห้องหนึ่ง
ถึงสิเก่าแก่มันก็ยังอยู่สภาพเดิมอยู่ก็มีเด้คันบ่ว่านอกจากว่าสงครามก็สิมา
เนาะ แสดงว่าทางนี้ทางอ้อมเนาะ เลาะอ้ออ้อมปราสาทแหม
อ้อม แม่นแค่ไปเบิ่งหั้นแล้วก็อ้อมไปพี่จั่งซี้นะ
ฮะ เออ
นั่นล่ะ แล้วก็สิอ้อมไปปราสาทตัวนั้นอยู่หั้น
แม่น เลยไปก็สิเป็น เมืองค่ะเป็นหมู่บ้าน หม้องนี้ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งเนาะ
เป็นชั้นหนึ่งเผื่อทางที่ยังสวยอยู่
เป็นชั้นหนึ่งขึ้นมาอีกค่ะ
ย่างมาทางนี้
Ouais, toi c'est caoutchouc, mais moi c'est du caoutchouc. Moi c'est c'est ça.
ได้บ่
อืม
เออว่า
Avec Chanel dans les bras.
งามอยู่ เบิ่งอยู่
เฮ็ดได้ใหญ่คักเนาะ
ความสามารถเนาะ
กว้างขวางเด้อค่ะพี่น้อง
เออหม้องนี้เด้หม้องถ้ำที่ว่าหม้องนั้น
เฮ็ด
เนี่ย มีเหล็กมีอันนั้นกั้นนี่ เนี่ยบ่แม่นหม้องถ้ำหม้องยามเจ้าหรอกหม้องเราเบิ่งบ่แม่นบ่ บ่แม่นเดะเนาะคนละหม้องคนละหม้องเนาะ
บ่แม่นเดะ เพราะว่าบ่มีหม้องลงมาเดะเมื่อกี้นี่บ่มีหม้องอัน
อืม
อันนี้มาเดะ
มีเหล็กกั้นพร้อม
หรือซื่อสิแม่นหม้องเฮาเข้ามา
จั่งว่า
เบิ่งแหน่
หม้องนี้เจ้าบ่สามารถสิไปได้ยามเทื่อมันลื่นลงหั้น
บ่สามารถดอกเนาะ
สิไปเออเพราะว่าจะไปถ่ายตรงนั้นนำเพราะว่าเบิ่งสภาพดูมัน
<laughs> เบิ่งแล้วคือสิบ่ยั้งดอกคันคันข้าม
บ่เป็นตาไปได้
<laughs>
ตรงนั้นคือเพราะว่ามันสิเห็นวิวฝั่งนั้นนำเนาะ
อืม แม่น
เพราะว่าเพิ่นไปหั้น
โอ
เออเบิ่ง้นี่ก็บ่เป็นหยังดอก อืม
อืมในใต้ดินเทิงดินเนาะ
เออเทิงข้างบนเทิงข้างล่างอีก
เทิงข้างบนข้างล่าง แล้วก็อยู่อีกไกลเพิ่นก็มีอีกค่ะพี่น้อง
มีต่อไปเรื่อยๆพู้น
แม่นค่ะ
ยังบ่จบง่ายยังบ่สุดง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย
เขาหมดลูกเอาแล้วเนาะ
ลูกนี่ทั้งลูกก็เลยเนาะปราสาทก็ได้คือว่า
ลูกนี่เทิงลูก สร้างสร้างได้คักได้แน่อยู่ดอกเนาะเขาเจ้าก็ได้
เขาก็สร้างแหน่คือว่าหั้น
ทำงานหนักอยู่ดอกฝรั่งก็ได้
ความเก่งกาจสามารถคือเจ้าเนาะ
อืม ความเก่งเก่งกาจสามารถของล่า <laughs> อย่าลืมเด้
แม่นของคนของล่าหมู่นั่นแหละ
อย่าลืมล่าเด้ สนามบินค่ะพี่น้อง สนามบินก็อยู่นี่ค่ะ เมืองก็อยู่แถวแถวแถวนี่ล่ะ
อืม
ข้ามข้ามเขาลูกนี้ไปก็แม่นเมืองหมดค่ะ
เมืองใหญ่เมืองในเมืองในเมืองค่ะ
แม่นบ่ได้ไกลจากเมือง
อืมไปไปเจ้าสิไปจั่งใดได้บัดนี้
ฮะ
ลงหม้องเก่าบ่
เจ้าบ่ไปพาเขาไปพิสูจน์นี่บ่
ทางนี้ พิสูจน์นี่เจ้าอยากพิสูจน์นี่
แม่น
บ่
มันเป็นทางไปสวรรค์บ่
มันก็มีทางอยู่เดี๋ยวข้อยไปส่องก่อนเด้อซั่นน่ะ
มันสิ ไป heaven หรือมันสิไปอั่น
อย่าให้ข้อยลุบลงนี่เด้อ
hell มันสิ go to hell go to heaven
เอออย่าให้ข้อยลุบลงนี่เด้อโอ๊ยจั่งใดจั่งสิพาข้อยเข้ามาอยู่เบิ่งแหน่โอ๊ยวิบากกรรม
ฮะ รูปบ่ โอ้
พี่น้องเอ้ยเบิ่ง
วิ โอ้ทำเวรทำกรรมยังไงจังมา
เออข้อยก็ข้อยก็สิมาตกหลุมนี่ตัวบัดนี้นะเบิ่งนี่ล่ะ
มีวิบากกรรมร่วมกัน เป็นบุญหรือกรรมที่ทำกันไว้
บัดนี้บัดมาสะพานตัวนี้
โอ๊ยตาย
เพื่ออันนี้ก็สิไปได้บ่เนี่ย อันนี้ก็ลุบลงพุ่นบัดทีนี้โอ๊ยไปกลับคืนไปบ่มีหม้องมันตันแล้ว
เอามา เดี๋ยวผู้หนึ่งท่านเอ็น
บ่ทันได้ออกอยู่
ผู้นั้นออก
โอ้
โอ้ย
ยบ่ได้บ่ได้
บ่ได้ติ
บ่อันนี้เจ้าก็บ่สามารถสิไปได้
โอ้ยตาย อันนี้ก็ไปบ่ได้ครับพี่น้อง
บ่พี่น้องอันนี้อยู่ไสล่ะลูก
พักเหนื่อยเอาแรง
พักเหนื่อยก่อนลงค่ะ ลงซาโต้ค่ะ พี่น้อง นั่งพักอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
พักเหนื่อยเอาแรง
อืม
เดี๋ยวจังไปใหม่
เดี๋ยวจึงไปใหม่พักให้หายเหนื่อยแล้วค่อยลงนะคะ
โอ้ย แก้มแดงว่าแม่นมักอัน
ไปเฮาบ่
คอยนี่ล่ะ
เจ้าคือบ่ได้กินไวน์วะ
ว่าแม่นสาวส่ำน้อย
เจ้าคือบ่ได้กินไวน์
ก็ฮ้อนเนาะ
ข้อยก็ฮ้อนคือกันเดะ
ก็บ่ได้กินว่ายากดอกก็ฮ้อน ฮ้อนอยู่ค่ะพี่น้อง
ฮ้อนเด้
เมื่อยโดนๆจังขึ้น
อืมคันแม่นว่า
แต่พัดอายุยี่สิบห้านี่โลดเมื่อยไวๆดอก
อืมอายุยี่สิบห้ามานี่เมื่อยไว
เออ
ขึ้นเขาบ่ถึงครึ่งกิโลก็เมื่อยแล้วติ
ตอน ตอนยี่สิบสี่ก็บ่ทันได้เมื่อยนะยี่สิบห้าเมื่อยแล้วแหม
เมื่อย
เนาะ
เออ
ไปดิ่งๆแล้วค่ะ ออกหน้าดิ่งๆแล้วคุณนายคุณนายเฮาเข้าไปไหว้พระอันนี่บ่ปิดจั่งใดเพิ่นย่างออกมาอยู่นี่
ไปพระขอพรพี่น้อง
อันนี้เป็นโบสถ์เป็นโบสถ์น้อยค่ะพาเฮาเข้าไปเนาะมาฮอดแล้วบ่ได้บ่เข้าไปก็บ่คือเดะ
อืมไปไหว้พระขอพรอยู่ดีมีแรง
บ่แม่นว่า
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
สิบ่เข้าวัดเข้าวาเดะหมู่เรา
เอาอยู่
โอ้คนหลาย
ได้บ่
มันมีบ่คุณนายเจ้ามางานหยังเกาะคะนี่
มางานประมางานปราสาทเก่าเขาเจ้า งานประจำปีปราสาท
งานประจำปีเนาะ
แม่น
งานปราสาทเขาเจ้ามีทุกปีค่ะ
อืม
เป็นงานประจำปีเพิ่น ไปเฮากลับ château เฮาบัดนี้
ไปกับสตูเฮาโซเฟอร์ก็รออยู่
โซเฟอร์เฮาก็รอแล้วเนาะ
อืม โซเฟอร์ก็รอถ่ายอยู่
ใจเย็นๆรอ
อืม
<laughs>
สบายสบายชิวๆแล้ว
สบายสบาย
โซเฟอร์ก็ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นรถนะอืม
หลายคักเนาะ รถเต็มกับพี่น้องบ่มีหม้องสิจอด
มีหอดมองว่างเลย
จะว่ามาแต่ไสแหน่พากันมาปิกนิก
มาจอดเรียงเรียงกันเนาะ
แม่น